สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า
ผู้ปกครองของเวทากาแม่นก่อเจ้า
แม่นละเจ้า
เวทากาบ่ได้ส่งงานครูหลายชิ้นเลยเน่อ
ฮะ แต๊กา เดี๋ยวข้าเจ้าจะบอกหื้อลูกมาส่งงานนะเจ้า
เจ้า เดี๋ยวหื้อเวทากามาหาครูก็ได้เจ้า ขอบคุณเจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า ลูก มันยังได้ปะล้ำปะเหลือเนี่ย ครูบอกว่าหยังบ่ส่งงาน
ครับ จะไปแล้วครับ
ขะใจ๋ไปเลย จะไปหื้อได้ปาก อิดอกอิดใจ๋แต๊ว่า
บ่มีใผคาดคิดได้ว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกตี้ทุกเวลา ก๋านทำประกั๋นภัยสำหรับนักเรียนแบบกลุ่ม มีค่ารักษาพยาบาลบ่เกิน 6,000 บาท ในกรณีขาหัก มีค่ารักษาพยาบาล 60,000 ถึง 100,000 บาท กรณีเสียชีวิตจะได้ค่าทดแทนอยู่ตี้ 60,000 บาท และสามารถขอคำแนะนำได้ตี้สายด่วน คปภ. 1186 หรือ www.oic.or.th ขอบคุณเจ้า